เคยมีเมืองแห่งหนึ่งที่ในอดีตไม่มีแม้แต่ชื่ออยู่บนแผนที่โลก เพราะที่นี่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใครรู้จัก แต่มันถูกสร้างขึ้นด้วยจุดประสงค์บางอย่างที่ต้องเก็บไว้เป็นความลับ และไม่ใช่ใครก็ได้ครับ ที่จะสามารถเดินทางเข้ามาที่นี่ได้ง่ายๆ เพราะที่นี่ใช้เป็นเหมืองยูเรเนียม เพื่อใช้ในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย มีทั้งงาน เงิน และชีวิตในแบบที่พวกเขาใฝ่ฝัน แต่เมื่อยุคแห่งความรุ่งเรืองได้ผ่านพ้นไป เมืองที่เคยมีชีวิตชีวาก็ค่อยๆเงียบลง กลายเป็นพื้นที่รกร้างที่เต็มไปด้วยความเงียบเหงา
เนี่ยครับมันก็ปล่อยร้างแค่ข้างในก็กลายเป็นเหมือนที่ทิ้งขยะไปแล้วอะ เนี่ยข้างใต้นี่คือขยะล้วนๆเลยนะ
จนเขาเรียกเมืองนี้ว่าเมืองผีหรือว่า Ghost Town แต่วันเวลาผ่านไปครับ เมืองนี้จะยังเป็น Ghost Town อย่างที่เขาล่ำลืออยู่หรือเปล่า เราจะพาทุกคนไปเยือนอดีต และไปพิสูจน์ความจริงกันกับเมืองโซเวียตที่เขาบอกกันว่าถูกทิ้งร้างในประเทศคีร์กีซสถาน และสำหรับใครนะครับอยากมาเที่ยวคีร์กีซสถานนะครับทาง Air Astana นะครับมีบินตรงจากไทยมาลงที่เมืองอัลมาตี้ประเทศคาซัคสถานนะและเราสามารถต่อเครื่องครับแค่ประมาณชั่วโมงเดียวครับก็มาถึงที่เมืองบิชเคกแล้วนะครับที่ประเทศคีร์กีซสถานนั่นเองนะก็ต้องบอกว่าถ้าอยากเที่ยวเอเชียกลางนะครับสามารถบินตรงกับ Air Astana ได้เลย
สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ประเทศคีร์กีซสถานนะครับวันนี้พิเศษมากเพราะว่าเราจะขับรถนะครับไปสถานที่หนึ่งที่คนไม่ค่อยไปเที่ยวกันนั่นคือเมืองร้างนะครับซึ่งเมืองนี้ร้างหลังจากยุคโซเวียตล่มสลายและในอดีตครับที่นี่เคยเป็นเหมืองขุดแร่ยูเรเนียมครับเพื่อใช้ในการทำนิวเคลียร์ในสงครามต่างๆนานาโอ้ my god นะฮะเราจะขับไปที่นี่กันนะฮะถ้าใครชอบวิดีโอเรานะครับอยากให้กำลังใจเรามากๆครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แต่จริงๆที่มากสุดอยากให้กดคืออยากให้กด subscribe นะครับคนละหนึ่งทีครับเข้าไปกดตอนนี้เลยครับก็ยังดีนะส่วนใครอยากสนับสนุนเรามากกว่านั้นครับเผื่อเราแบบว่ามีกำลังในการทำคอนเทนต์ที่ตื่นเต้นขึ้นนะครับหลากหลายขึ้นเราและทีมงานนะฮะก็ไปสมัครเป็นเขาเรียกว่าเป็น membership ได้นะครับของทาง YouTube นะฮะใครดูใน YouTube ก็สมัครเข้าไปได้เลยกดสมัครเดือนละไม่กี่บาทครับแต่ว่าคุณจะได้เป็นอีโมจิน่ารักที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกนะครับเป็นชาววิลสันคุณจะได้เป็นเป็นแบชที่แบบว่าบอกว่าคุณสนับสนุนมานานกี่เดือนแล้วซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยหน้าตามันจะเปลี่ยนไปยิ่งคุณสนับสนุนนานนะครับมันก็จะแสดงถึงฐานะอันสูงศักดิ์ของท่านนะครับว่าเป็นผู้ที่สนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะเข้าไปกดได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะมีอะไรพิเศษในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่คีร์กีซแล้วเราจะเดินทางไปที่นี่กันไป
ถ้าพูดถึงยุคของสหภาพโซเวียตแล้วเนี่ยนะคีร์กีซสถานเป็นหนึ่งในสาธารณรัฐของโซเวียตนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามหก จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คือในสมัยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตคีร์กิสนะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยคีร์กิสเนี่ยก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านเลยนะอย่างแรกเลยครับคือภาษารัสเซียถูกนำมาใช้เป็นภาษาราชการคู่กับภาษาคีร์กิสจากเดิมครับที่เป็นสังคมการเกษตรและเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อนในยุคโซเวียตเนี่ยก็ได้เอาอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามามากขึ้นมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเช่นถนนโรงเรียนเขื่อนและก็สนามบินเล็กๆและระหว่างปี หนึ่งเก้าสองหก นะครับจนถึง หนึ่งเก้าห้าเก้า เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีชาวรัสเซียยูเครนแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะย้ายเข้ามาอยู่ในคีร์กิสเนี่ยเป็นจำนวนมากจนถึงในช่วงหนึ่งเนี่ยครับมีคนที่ไม่ใช่ชาวคีร์กิสอาศัยอยู่เยอะกว่าชาวคีร์กิสจริงๆอีกนะและนอกจากนี้ครับในยุคนั้นเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยในคีร์กิสก็เป็นพื้นที่ปิดครับโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาเทียนซานที่อยู่ใกล้กับจีนถือว่าเป็นพื้นที่อ่อนไหวทางยุทธศาสตร์นะฮะทำให้ไม่สามารถเข้าไปได้ง่ายๆและแม้แต่ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในคีร์กิสอย่างทะเลสาบอิสซิคุนเนี่ยก็ยังถูกใช้เป็นพื้นที่ทดสอบอาวุธและเทคโนโลยีลับของกองทัพด้วยนะซึ่งในคีร์กิสเองเนี่ยก็มีเมืองที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลโซเวียตอยู่หลายๆเมืองซึ่งหนึ่งในนั้นครับเป็นเมืองที่เรากำลังจะเดินทางไปในวันนี้เมืองนี้มีชื่อว่า Min Kush ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาทางตอนกลางของคีร์กีซสถานมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวของเมืองนี้จะเป็นยังไงวันนี้เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
และที่คุณเห็นครับ ไม่ใช่รถของใครที่ไหนครับ รถของเราเอง ผ่านอะไรมามากมายจริง ๆ และผู้ร่วมชะตากรรมสำรวจนิวเคลียร์ เย็นจิตไก่ไก่และเอิร์ธอาร์ตนะครับผม ครับขับกี่ชั่วโมงครับเอิร์ธอาร์ต สามชั่วโมงกว่า บ้าบอกอริลล่าใครจะไปขับ ฉันนะสิ ฉันนะสิ <laughs> ตอนนี้เราอยู่เมืองบาริชีนะครับ เขาบอกว่าเป็นเหมือน gateway ที่จะเที่ยวทะเลสาบอิซิคูน เป็นทะเลสาบน้ำเค็มนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในคีร์กิส แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นทะเลสาบบนเขาครับ alpine lake ที่ใหญ่อันดับสองโลก โอเคครับ ออกเดินทางครับสามชั่วโมงกว่า เดี๋ยวไปดูกันระหว่างทางมีอะไรบ้างไป
เรามาอยู่กันที่เมืองบาลิกชีนะครับที่นี่ก็ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทะเลสาบอิสซิคุนคำว่าบาลิชีเนี่ยครับมีความหมายว่าชาวประมงมันมาจากการที่เมืองนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำประมงมากๆเขาว่ากันว่าจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ตอนนั้นเนี่ยนะครับมีทหารเกษียณอายุคนหนึ่งเข้ามาทำประมงที่นี่เขาเข้ามาเปิดฟาร์มแล้วก็เปิดร้านขายอุปกรณ์ตกปลาขึ้นซึ่งกิจการเนี่ยต้องบอกว่ารุ่งเรืองมากนะทำให้หลังจากนั้นไม่นานครับก็เริ่มมีอีกหลายครอบครัวเนี่ยเข้ามาทำประมงที่นี่เช่นกันเริ่มจากเป็นชุมชนเล็กๆจนขยายตัวกลายเป็นเมืองในที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาที่เมืองนี้เขาจะมีผลิตภัณฑ์ปลาหลายๆแบบเลยนะและที่สำคัญนะคือในช่วงที่คีร์กีซสถานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเมืองนี้ก็เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมและการขนส่งที่สำคัญในสมัยนั้นด้วยแต่ว่าหลังจากที่โซเวียตล่มสลายไปโรงงานที่เคยมีทั้งหมดก็ปิดตัวลงครับเศรษฐกิจในเมืองตอนนั้นเรียกได้ว่าโอ้โหแบบเสียหายอย่างหนักเลยนะทำให้ประชากรหลายๆคนเนี่ยเลือกไปทำงานอยู่ที่อื่นแต่เมืองนี้ยังคงเป็นที่อยู่อาศัยของคนจำนวนไม่น้อยเลยนะประมาณ ห้าหมื่น คนด้วยกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับที่เจ็ดของคีร์กีซสถานด้วย
มีเนี่ยห้ามทางม้าลายนะครับ ไปไหนลูก ลา ลาก่อน ตลกมากแบบ ยืนขวางถนนอยู่ใช่ไหม แล้วพอเราแบบต้องชะลอให้จอดปุ๊บ เดินหนี ก็งงอยู่ว่าทำไมไม่มีคน เพราะว่าข้างหน้าถนนปิด อ้าว แล้วไม่มีทางอื่นเลยนะ ว่า
ต้องอ้อมครับกลับไปที่เมืองบาลาคีเหมือนเดิม
อ่าฮะ
แล้วก็ เหมือนไปเส้นที่เรามาจากบิชเคกครับแต่ว่าให้เลี้ยวซ้ายอีกแยกหนึ่ง ไม่ถึง
ยังไปได้อยู่
ไปได้อะแต่ว่าแค่ต้องอ้อมต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง เพราะถนนปิด
เหรอ
ถนนระเบิดเขาบอกงี้
ระเบิดเลยเหรอ
ไม่รู้เขา ไม่รู้อะไรระเบิดสักอย่าง
เหรอระเบิดระเบิดแบบ โดนยิงระเบิดป่ะโอเคคนดูครับเราจะไปถ่ายรูปกลางถนนกัน
ระเบิดเวลาไปแล้ว
แต่บอกทุกคนก่อนว่าอันนี้ถ่ายเพราะว่าถนนเส้นนี้มันปิดนะครับ ไม่มีรถวิ่งแล้วแน่นอน มีแค่เราเนี่ยแหละที่วิ่งเข้ามา ไหนๆถนนก็ปิดแล้ว ถ่ายรูปซะหน่อย คนข้างหน้าข้างหน้าเราสวยแบบ สวยเว่อร์ๆอ่ะทะเลสาบอะไรวะเนี่ย
นี่เป็นอ่างเก็บน้ำ
อ๋อนี่อ่างเก็บน้ำเหรอ สวยมาก ตกใจเลยอ่ะตอนขับผ่านอ่ะ แล้วจอดลงมาข้างทางครับ มองไปเห็นอ่างเก็บน้ำเหรอ นี่คือวิวข้างทาง คีร์กีซสถานมันสุดจริงๆ
นี่คงจะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำที่อลังการที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะฮะ ที่นี่มีชื่อว่าอ่างเก็บน้ำออโตโตกอย ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าหก ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งแรกที่ถูกสร้างขึ้นในคีร์กีซสถาน เขาสร้างขึ้นมาเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในการทำเกษตรครับ แต่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาดูวิวตรงนี้ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ มันสวยมากจริงๆครับ สีของน้ำเนี่ยเป็นสีฟ้า turquoise นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมีเทือกเขาเป็น background อีก ถ่ายรูปออกมาสวยแบบนี้เลย
แวะข้างทางอีกแล้วครับ เฮ้ย ทุกคนดูซะก่อน โอ้โห สวยมากเลยอะ ข้างทางอะไรครับเนี่ย โอ้ทุกคนข้างทางนี่คือสวยมาก คือระหว่างทางน่ะม้าเต็มลานเหมือน wallpaper Windows เก้าสิบแปด อ่ะ <laughs> โอ้โห สวยจริง อันนี้ไม่ได้อยู่ในรูทท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนน สาม เอ สามหกเจ็ด มันเป็นถนนที่เราต้องขับ เพื่อจะทะลุขึ้นไป Min Kush นะครับที่เราจะไปเนี่ย โหแต่ไม่คิดว่ามันจะมีอย่างนี้อยู่ระหว่างทางครับสวยจริงๆอ่ะ ตอนนี้เริ่มออกมาห่างไกลความเจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น หมู่บ้านระหว่างทางซึ่งสิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่ค่อนข้างพัง แต่ก็ยังมีปั๊มน้ำมันอยู่ นะเหลืออีกเวลาประมาณชั่วโมง หนึ่งนะครับ จะถึง Min Kush นะครับ ไม่รู้ว่าแถวนั้นจะเป็นยังไงนะ ถนนตอนนี้ก็โอเคอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวลองพ้นจากหมู่บ้านไปแล้วดูว่าเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้อยู่ในเมืองนะครับ แล้วคนเยอะมากรถจอดเต็มข้างถนนเลย เยอะจนงง แล้วก็มั่วด้วย ข้างหน้าเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแทรกไปแทรกซ้ายแทรกขวา โอเคตอนนี้เราเลี้ยวนะครับ เข้าสู่เส้นทางไป Min Kush วิลเลจแล้ว มีป้ายบอกทางนะครับ แต่ว่าถนนเปลี่ยนแล้ว เพราะเมื่อกี้ถนนดีมาตลอดใช่ไหม ตอนเนี้ย ถนนเริ่มเป็นอ่าดินดินแล้ว เป็นลูกรังแล้ว เริ่มรถเริ่มสั่นกึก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  เจอลาระหว่างทาง ลา มาไหม มาเปล่า มันจะเป็นถนนขรุขระนะครับ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง ที่ต้องขับเส้นนี้ นี่เห็นป้ายแล้ว Min Kush มันไม่ได้ร้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาเรียกว่าน่าจะกึ่งร้างคล้ายๆที่ญี่ปุ่น คือยังมีคนอาศัยอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า ก็เป็นแบบน่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเงี้ยที่ใช้เงินเกษียณแล้วก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนแล้ว แล้วก็อยู่กันอะไรเงี้ย ก็คือถ้าแบบหมด generation นี้ก็อาจจะ แทบไม่เหลือคนแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเราเข้าไปดูของจริงดีกว่า จะบอกว่าตลอดระยะทางนะครับ จะมีรถบรรทุกวิ่งสวนออกมาเยอะมาก ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าเขามาจากที่ไหนเนี่ย แต่เนี่ยขับขับไปมาอีกแล้ว เป็นสิบคันแล้วอะ ไม่รู้ว่าข้างในเขามี สถานที่อะไรที่ต้องก่อสร้างอะไรหรือเปล่า หรือขนส่งอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ แต่ทางดูมันไม่น่าเข้าไปอะทางมันแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ผมก็ไม่ชัวร์ว่าไอ้ตรงที่ร้างมัน
โอเคถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขับดูก่อนว่าโซนไหนคือโซนที่ไม่มีใครอยู่แล้วแต่เท่าที่เห็นก็เหมือนไม่มีใครอยู่แล้วจริงๆเริ่มจากไอ้ข้างหน้าเนี่ยก็ตึกร้างเอ้แต่ตรงนี้ยังมีเด็กนักเรียนวิ่งอยู่เลย อันนี้คือบ้านในยุคโซเวียตเลยฮะ ใหญ่มากบ้านแบบหลังนึงเบ้อเริ่มอ่ะ
Min Kush ในภาษาคีร์กีซเนี่ยมีความหมายว่านกนับพันตัวนะนี่คือชื่อของเมืองเล็กๆนะครับที่ถูกสร้างโดยสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าห้าห้า และมันก็ไม่ใช่เมืองธรรมดานะเพราะที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการทำเหมืองยูเรเนียมซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ครับเพราะฉะนั้น Min Kush ในเวลานั้นเนี่ยเป็นเสมือนฐานการผลิตลับก็ว่าได้นะอย่างบนแผนที่ในสมัยนั้นเนี่ยคุณจะไม่พบชื่อ Min Kush อยู่เลยนะครับและหากใครจะเข้ามาครับต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นเนี่ยนะแต่ถึงจะลับแค่ไหนครับก็มีแรงงานฝีมือดีมากมายจากทั่วโซเวียตครับเดินทางมาที่นี่เพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าที่นี่ได้ค่าตอบแทนที่แบบสูงมากๆจากการทำงานการขุดแร่ยูเรเนียมเนี่ยมันมีสารกัมมันตรังสีปะปนอยู่ครับซึ่งก็ส่งผลกระทบกับสุขภาพของแรงงานโดยตรงแต่ความเสี่ยงเหล่านี้นะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้แรงงานที่นี่มีรายได้จำนวนมากครับซึ่งบ้านที่ทุกคนเห็นในเมืองนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าหลายๆหลังเนี่ยครับมีขนาดใหญ่มากนะมีสองชั้นสวยๆแบบนี้เลยซึ่งนี่คือการแสดงถึงความร่ำรวยของชาวเมืองนี้ครับและเมืองทั้งเมืองเนี่ยก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วด้วยนะเต็มไปด้วยบ้านเรือนร้านค้าโรงพยาบาลและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆแต่แล้วในปี หนึ่งเก้าหกแปด เหมืองยูเรเนียมครับก็ถูกปิดตัวลงและถูกเปลี่ยนเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอื่นแทนและความรุ่งเรืองก็มาถึงจุดสิ้นสุดครับเมื่อในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สหภาพโซเวียตล่มสลายจึงทำให้โรงงานที่เคยมีอยู่เนี่ยครับก็ค่อยๆปิดตัวลงไปจากเดิมที่เคยมีประชากรกว่า สองหมื่น คนตอนนี้เหลืออยู่เพียงไม่กี่พันเท่านั้นนะครับถึงทุกวันนี้นะครับใน Min Kush เนี่ยแต่ยังคงมีคนอาศัยอยู่บ้างนะแต่เมืองก็จะดูเงียบมากๆครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแต่เด็กๆกับผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่นะมีบ้านแล้วก็โรงงานที่ถูกทิ้งร้างครับผู้คนบางคนก็ว่างงานผู้คนส่วนใหญ่ครับก็ย้ายออกไปหางานที่อื่นทำเพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าซึ่งท่ามกลางความเงียบเหงาและอาคารร้างเหล่านี้ก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าในยุคที่ Min Kush ยังรุ่งเรืองอยู่เนี่ยเมืองนี้จะมีชีวิตชีวาขนาดไหน
สังเกตว่าบ้านหลายๆหลังครับแบบสร้างอยู่ติดแบบริมผา เราจะขึ้นไปจุดบนสุดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ข้างบนนี้บ้านจะหลังเล็กๆนะครับดูเก่าๆแต่ยังมีคนอยู่นะแล้ววิวก็ไม่ธรรมดาตอนนี้ข้างบนก็มีบ้านหลังใหญ่นะครับที่ ก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะบ้านเหมือนในหนังเลย เป็นอิฐๆเหมือนหนังในสมัยหนังสงคราม อย่างนี้ล้างชัวร์นะครับโอ้โหเดี๋ยวขาลงค่อยแวะมาดูคือต้องบอกว่ามันเป็นหลายๆหลังก็ไม่มีใครอยู่แล้วเป็นแบบแทบจะเมืองร้างแต่ว่าหลายหลังก็ยังมีคนอยู่แต่เหมือนพื้นที่มันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะนี่เรากำลังจะขับไปตรงเหมืองก่อนนะครับแต่คงไม่เขาคงไม่ได้ให้เข้าอยู่แล้วแหละแต่แค่อยากเห็นว่าข้างหน้าทางเข้าอะไรมันเป็นยังไงนี่ครับเขาบอกว่าฝั่งซ้ายนะครับเป็นเหมืองนะครับเหมืองยูเรเนียมมาก่อนทางเข้าน่าจะอยู่ข้างล่างนะไม่น่าจะเปิดให้คนทั่วไปไปอยู่แล้วนะ อันนี้ให้ดูนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็ยังมีเมืองอยู่อีกผมก็งงครับว่าแพะที่นี่นอนบนพื้นอ่ะขอโทษที่รบกวนเอาไปแล้วเหรอไปดีกว่าอ๋อคือเขาเขาก็แบบอยู่บนบ้านอยู่ตามสันเขาอะไรแบบนี้เออข้างล่างเป็นซากใช่ไหม งั้นเราหาวิธีไปข้างล่างดีกว่าคนเราอยู่หน้าทางเข้าเหมืองนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนมันจะมีป้ายว่าให้ให้ระวัง พวกกัมมันตรังสีแต่ว่าป้ายมันหลุดไปแล้วเหลือแค่เสานี่ นี่ฮะ ก็คือตรงนี้คือทางไปพวกเหมืองแหละมันจะปีผมเห็นจาก Google Map เนี่ยมันจะเป็นถนนเข้าไปเหมืองซ้ายขวาเนี่ยเต็มไปหมดแต่ว่าไม่ไม่ไม่เข้าไปนะครับมันไม่ได้พื้นที่ที่เขาให้เข้าแค่ขับมาดูเฉยๆว่าหน้าทางเข้าเหมืองเป็นยังไงก็คืออยู่ข้างบนเขาเนี่ยขึ้นมาบนสุดนะครับ ถึงจะเจอพวกทางเข้าเหมืองอะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนน่ากลัวมากแน่เลยเพราะบ้านมันเก่ามากอะเก่าแบบ เก่าแบบในหนังอะแต่คือหลายหลังยังมีคนอยู่นะครับแต่แค่มันน้อยมากน้อยจนแบบ แบบน่ากลัวรถบางคันก็คือรถรถรถไม่มีล้ออะ รถยุคเก่าอะแล้วรถไม่มีล้อ เนี่ยแล้วเด็กอยู่เยอะมาก เด็กๆอยู่กันเต็มไปหมด และนี่โอ้บ้านหลังนี้ถ้าถามว่าบ้านหลังไหนร้างไม่ต้องห่วงเลยหลังนี้แน่นอนร้างเกินกว่าที่จะ ที่จะอยู่ได้มัน ส่วนใหญ่ที่เห็นวันนี้คือเราเห็นสองสองวัย คือเด็ก เด็กเลยกับคนแก่ ใช่ไหม ไม่ค่อยเห็นคนหนุ่มสาวเนี่ยใช่มีโรงเรียนเด็กโรงเรียนเด็กเล็ก เด็กแบบประถมอะอนุบาลประถมปะ ตอนนี้เราคิดว่าเราจะไปตามหาโรงงานก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาตรงบ้านอีกทีหนึ่งด้านบนสุดของเขาอ่ะก็ยังมีคนอยู่นะครับเด็กๆเนี่ยก็คือเดินกลับบ้านด้วยการเดินขึ้นนะครับซึ่งสูงมาก นี่ครับมันก็ปล่อยร้างแค่ข้างในก็กลายเป็นเหมือนที่ทิ้งขยะไปแล้วอะ เนี่ยข้างใต้นี่คือขยะล้วนๆเลยนะเหมือนไม่มีใครทำอะไรก็เอาขยะมาทิ้ง เป็นดิน หรือว่ามันแบบอยู่จนดินมันไอ้นี่แหละ ข้างล่างเหมือนเป็นที่มาทิ้งขยะไปแล้วอะ อย่าไปเหยียบมั่วนะมันกำแพงอะไรมันพังหมดแล้ว อ๋อมีศาลาว่าการเมืองด้วยเหรอเนี่ยแล้วก็มีรถพยาบาลนะครับแต่ก็ดูแบบทำใหม่อะแต่ว่าดูร้างมากว่ามีไผทำงานหรือเปล่า สรุปพอเราเข้ามาสำรวจจริงครับเมืองไม่ได้ร้างแบบที่เราคิดไว้ขนาดนั้นบ้านหลายๆหลังเนี่ยครับถึงจะดูร้างมากก็จริงแต่ว่าเริ่มมีคนกลับเข้ามาอยู่คือพอเราไปเช็คสถิติเนี่ยเขาบอกว่าประชากรของที่เนี่ยเยอะขึ้นแต่ว่านิดเดียวเยอะขึ้นนิดเดียวก็อาจจะแบบมีลูกเนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบร้านมินิมาร์ทเป็นอะไรอย่างนี้แหละ เพราะนั้นบ้านก็คือไม่ได้ไม่ได้ร้างแบบที่เราคิดไว้แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือตอนนี้บ้านทุกหลังครับเขาเปิดประตูบ้านไว้เลยเหมือนเป็นการบอกว่ามีคนอยู่นะคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงจาก รถลงไปสำรวจจริงจังเลยนะเพราะว่าถ้ามันเป็นบ้านที่มีคนอยู่อาศัยจริงๆอะผมไม่ค่อยอยาก เดินเข้าไปรบกวนเท่าไหร่ แต่ถ้าเนี่ยกำลังหาว่าเออ ทุกบ้านทุกหลังตอนนี้เหมือนบ้านร้างแต่ว่า มีคนเข้ามาอยู่ อืมมีคนเข้ามาอยู่จริงๆแล้ว ชาวบ้านน่ะน่าจะตั้งใจนะครับทำให้ทุกหลังอ่ะเหมือนมีคนอยู่จะมีร้างจริงๆครับก็คืออะไรแบบนี้นะฮะ จะมีอย่างเงี้ยอยู่เต็มเมืองเลย โอเคครับจากที่สำรวจมาผมคิดว่าที่เนี่ยคือมีประชากรเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพราะว่าน่าจะเป็นเด็กๆเยอะขึ้นแต่ว่ารัฐบาลเองก็พยายามมาฟื้นฟูครับก็ช่วยได้บ้างมีสนามบอลมีอะไรที่ที่โรงงานถูกรื้อถอนไปแต่ประเด็นเลยก็คือว่าผมว่าเขาอะชาวบ้านเองอะเขาไม่อยากให้มันเป็นชื่อว่า Ghost Town หรือว่าเมืองผีที่แบบเมืองร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนพยายามดูแลบ้านทุกหลังเนี่ยมีการเปิดประตูมีการแบบแบบว่าป้ายอะไรติดบางร้านก็เป็นมินิมาร์ทนะฮะก็มีนะเราก็จะเริ่มพิสูจน์ได้แล้วว่าที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เขาว่าไง
โดนรื้อไปแล้ว
ก็แปลว่า เอ ไอ ถือว่าเชื่อถือได้นะครับในระดับหนึ่งเพราะ เอ ไอ บอกว่าโดนรื้อไปเปลี่ยนเป็นสนามบอลไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นจริงๆสรุป เราขับมานะครับจากตรงนู้นประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับขับกลับอีกนะครับประมาณเกือบสามชั่วโมงแต่เดี๋ยวไปดูกันนะเราต้องออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนมืดเพราะไม่งั้นทางมันจะขับยากมากนะครับ ถึงแล้วนะครับโรงแรมที่เรานอนคืนนี้มันเป็นแบบ มันเป็นเมืองที่เราเลือกที่จะนอนเพราะว่ามันสะดวกสุด มองข้างหน้าอาจจะดูวังเวงนะครับแต่ข้างในก็สว่างไสวดีนะฮะโอเคอยู่ Olive Hotel นะครับมันเป็นแบบ hotel hostel อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ห้องโอเคนะเนี่ย ไม่มีแอร์นะฮะเพราะว่า มีแต่ฮีเตอร์เพราะว่าน่าจะหนาวเป็นส่วนใหญ่
โอเค ห้องน้ำใช้ได้
จริงๆอ่ะรูทเนี้ยไม่ต้องตามรอยนะครับ คือเป็นความสนใจส่วนตัวของผมกับทีมนะ คือเราอะสนใจเรื่องสหภาพโซเวียตนะครับ แล้วก็ตอนที่เกิดการล่มสลายเนี่ยมันทิ้งร่องรอยอะไรไปบ้างครับ จริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นหนึ่งในที่ที่เราแบบทำ research มาว่าเฮ้ยเราจะได้ไปเจอกับ Ghost Town Ghost Town เนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของเมืองที่เรียกได้ว่าถูกทิ้งร้างเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีคนอาศัยอยู่บ้างบางที่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีคน ซึ่งที่เนี่ยก็เป็น Ghost Town หนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนอาศัยอยู่แบบโอ้หลายพันเป็นหมื่นใช่ไหมจนเหลือหลักแบบ สองสามพันอย่างเงี้ย ปรากฏว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ไปถึงแล้วภาพทุกอย่างที่ปรากฏไม่เป็นตามที่ตั้งใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ให้กำลังใจเราง่ายๆคือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ หรืออยากให้กำลังใจนะครับ สุดๆเลยครับ ก็สมัคร Membership ใน YouTube ของเราได้นะครับ วันนี้ผมลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ